ระวังใจนะครับ ระวังใจ เพราะว่าใจนี่มันเป็นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ นะครับ ก็ต้องละวังใจ เมื่อเราระวังใจ นะครับ เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะที่ทุกข์นี่เราจะตัดสินใจ ดีใจก็ทุกข์ เสียใจก็ทุกข์ พอใจก็ทุกข์ ไม่พอใจก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความ ไม่ถูกใจ ความ ไม่เข้าใจ ความไม่เชื่อใจ ความไม่มั่นใจ ซึ่งมันมีตัวใจเป็นต้นเหตุหมดเลย ฉะนั้นการระวังใจจึง สำคัญมาก เพราะเราประมาทก็จะประมาทเรื่องจิตใจกันนี่แหละ ฉันต้องระวังใจไม่ว่าใจใคร ใจพ่อใจแม่ใจพี่ใจน้องใจเพื่อนศิษย์อาจารย์ ใจสัตว์ใจคนนะครับ มันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และก็พร้อมที่จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์กับตัวเราเอง กับผู้อื่น นะครับ เพราะใจเป็นต้นเหตุ ฉะนั้นการที่เราผิดใจเสียใจทุกข์ใจทรมานใจลำบากใจ ตัดสินใจผิดตัดสินใจพลาด หรือว่าใจไม่ดี นะครับ ใจร้าย ทุกอย่างมาจากใจคือเป็นเหตุหมดเลย ใจเป็นเหตุของการที่เราระวังใจ การที่จะรู้เท่าทันใจนะครับ การละใจ การตัดใจ การ แล้วทีนี้เราต้องเจอใจทุกวัน ทั้งวันทั้งคืน ฉะนั้นการระวัง การระวังใจก็เปรียบเหมือนเรามีแผล นะครับ ที่ตัว ระวังที่มันจะไปกระทบกับสิ่งต่างๆ เพื่อให้มันเจ็บใจก็เหมือนกันแล้ว ถ้าเราไม่เป็นระวัง นะครับ ใจเขาใจเราเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งเขาทั้งเรา นะครับ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ โดยความประมาทรู้เท่าไม่ถึงการ คึกคะนองมัวเมา นะครับ นิสัยธาตุแท้สันดานของจิตใจที่ ต่างกรรมต่างวาระ ต่างกิเลสต่างวิบาก ต่างการศึกษา ต่างการ ดำเนินชีวิตนะครับ แต่ละเพศแต่ละวัย ฉะนั้นการระวังใจจึงจำเป็นมาก เพราะว่าใจแต่ละคนนี่เราต้องระวังหมด ยิ่งอยู่กันหลายใจ นะครับ หลายใจหรือว่าใจเดียวก็ต้องระวังนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด มันเอาแน่นอนไม่ได้ นะครับ ที่เราทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง เบียดเบียนกันก็นอกใจไม่เข้าใจ นะครับ ไม่มีใจหรือหมดใจ คือมันเกี่ยวกับใจทั้งหมดอะ ถ้าเราเอามาเขียนเนี่ยมัน เขียนกันไม่หมดอะ เป็น เล่มๆเลยกระดาษเนี่ย อาการของใจแต่ละคน แต่ละเพศแต่ละวัย นะครับ ตั้งแต่เกิดจนตาย มนุษย์เทวดาพรหมมาร เปรตอสุรกายเสฉานสัตว์นรกนี่คือมีใจหมด ฉะนั้นการระวังใจ นะครับ ระวังอย่าไป ประมาทใจ นะครับ ถ้าเราไปเชื่อใจไป มั่นไปยึดถือใจ ไปสำคัญมั่นหมายว่าใจเราใจเขาของเราของเขานี่ก็จะพลาด นะครับ ก็จะเดือดร้อนได้ เพราะใจนั้นเวลามันเกิดขึ้น นะถ้าเราไม่ระวังเดี๋ยวก็ ใจที่ไม่พอใจใจที่เสียใจทุกข์ใจทรมานใจ คือสมมติว่าเราดีใจเกินอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าเราทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรออกไปเนี่ย หรือว่าเสียใจเกินพอใจมากไม่พอใจมากการแสดงพฤติกรรมใส่หน้าแววตาท่าทางน้ำเสียงกิริยาการกำลังกายอาวุธ นะครับ ซึ่งมันเป็นโทษหมดเลย เป็นโทษเป็นภัยเป็นเวรเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบากทำร้ายทำลายล้างผลาญกันก็เพราะใจนี่แหละ ฉะนั้นต้องระวังใจไม่ให้กำหนัด ขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ในอารมณ์ต่างๆในความคิดคำพูดกระทำระวังใจ ในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เพราะจะมีใจเป็น ส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องหรือว่าไปแตะไปต้องหรือว่าเกี่ยวพันสัมผัสสัมพันธ์ ตลอดเลย ไม่ว่าตัวเองเรื่องคนอื่น เรื่องพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสหาย ศิษย์อาจารย์ มิตรศัตรูสรรพสัตว์ คือต้องระวังใจเลยเพราะถ้าเราไม่ระวังใจนี่มัน เหมือนเราอยู่กับงูพิษอะถ้าเราไม่ระวังเดี๋ยวมันฉก นะครับเราเดินทางมืดค่ำ มีหลุมมีบ่อ นะทางถนนฝนตกถนนลื่น นะครับมีกิ่งไม้ น้ำมันตามถนน คือต้องระมัดระวังมาก แต่ว่าใจมันอยู่ใกล้ตัวเราจน บางทีเราลืม ลืมระวัง หลับตื่น ยืนเดินนั่งนอนอยู่คนเดียวอยู่กับใครก็ตามต้องระวังใจ เพราะถ้าเราไม่ระวังใจในใจมันพาเราไปเสียไปคิดไปไปทำไปนึกตึกตรองไปพิจารณากำหนดเพ่งไประลึก ในอารมณ์ในจิตใจในความรู้สึก ฉันต้องระวังเพราะใจนี่มันพร้อมที่จะเสียศูนย์ เสียความรู้สึกเสียใจ นะครับเปลี่ยนใจหรือว่าไม่รู้ว่าอะไรใจอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ฉะนั้นการระวังใจ นะครับไม่ว่าใจของใคร นะครับใจมันไม่มีของใครหรอกแต่ว่าเราไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นของเราเราเป็นเขาของเขา ก็เรามักจะทำตามความพอใจดีใจเสียใจสุขทุกข์ชอบ ถูกใจผิดใจเข้าใจ ซึ่งเมื่อใจนำแล้วก็พลาดหมดเลยเพี้ยนหมด นะครับเพี้ยนหมด เพราะว่ามันจะกำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมา นะครับมันจะเป็นปรุงแต่งไปตาม ความปรารถนาสัญญาวิตกธาตุกามพยาบาทวิหิงสาหรือว่าไปในเนกขัมมะเมตตากรุณา เมื่อไปรวมกลุ่มรวมก้อนของหลายใจ นะครับกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้น ทางเดียวกันคนละทางทางใครทางมันอยู่ใครอยู่มันกินใครกินมันใช้ใครมันหาใครหามัน เกิดใครเกิดมันตายใครเจ็บมันเจ็บใครเจ็บมัน แต่เวลาต้องอาศัยซึ่งอาศัยจิตใจซึ่งกันและกันนี่มันไม่ได้ดั่งใจเหมือนกันก็คือเกี่ยวกับใจ ไม่ว่าในแง่บวกแง่ลบบวกลบคูณหาร พอสุดท้ายเกี่ยวกับใจหมดฉันต้องระวังในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด แม้สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องระวังใจของปุถุชน ปุถุชนต้องระวังใจของตัวเอง แม้พระอรหันต์ก็ต้องระวังใจนะครับ เพราะว่าใจนั้นมัน หลอกล่อหลอกลวงหลอกหลอน นะครับ ให้ไป มีอาการเราจะสังเกตได้ว่า อาการแต่ละอาการที่เกิดขึ้นกับใจนี่มัน เป็นเหตุให้เกิดทุกข์หมดเลย นะครับเพราะว่าใจมันเหมือนเป็นยาพิษ ใจเปรียบเหมือนมันเป็นพิษภัยที่จะไปผสมกับทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกคำพูดคำกระทำทุกการแสดงออก ทั้งจิต ใต้สำนึกเหนือสำนึกนอกสำนึกใจที่ผสมกับกิเลสผสมกับกรรมผสมกับวิบาก ผสมกับโลกสมมุติโลกบัญญัติ กิริยาอาการธาตุขันธ์อายตนะใจไปผสมหมดฉันก็ต้องระวังใจ นะครับเพราะว่า มันกินปลาต้องระวังก้างนะครับเดินต้องระวังหลุมบ่อระวังลื่น นะครับหรือว่าระวังทุกอย่างเลย ซึ่งใจเนี่ยมัน เหมือนว่ามันสิงสถิตอยู่กับทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกขณะที่เกิดขึ้นของธาตุของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดินน้ำลมไฟอากาศการรับรู้การรู้สึก การจำการคิด การนึกตรึกตรองความรู้ความเห็นความเข้าใจ มันเกิดมันเกิดขึ้นหมดกับธรรมทั้งหลายสังขารทั้งหลายนี่คือ ออกมาจากใจธรรมก็เลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ที่เราจะต้องไปทำตามธรรมกุศลบ้างอกุศลบ้างบุญบ้างบาปบ้าง ท่านจึงไม่ให้เรายึดธรรมแล้วก็ไม่ให้ยึดใจ นะครับไม่ให้ยึดใจต้องระวังใจระวังที่จะไปยึด นะครับไปอยากไปยุ่งไปเกี่ยวไปเนื่องไปเอา นะครับไปครอบครองไปยึดมั่นถือมั่นใจของใครๆนะครับเพราะว่า ใจนี้มันเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์เขาเป็นทุกข์ต่างคนต่างเป็นทุกข์ก็ให้ตามใจเอาใจให้ถูกใจพอใจ เชื่อใจมั่นใจซึ่งเป็นเหตุที่เกิดทุกข์หมดเพราะว่าใจมันเปลี่ยนแปลงใจมันไม่เที่ยงมันเกิดดับ ใจมันเป็นทุกข์ นะครับใจมันไม่มีตัวตนแต่มันก็ทำให้ทุกคน ขึ้นสวรรค์ลงนรก นะครับหรือว่า ไปสู่อบายภูมิอบายมุข นะครับไปสู่เวรกรรมกิเลสวิบากได้หมดเลย ฉันจะต้องระวังใจนะครับ สละใจตัดใจดับใจละใจปล่อยวางใจเห็นใจเกิดดับเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ฉะนั้นการระวังใจนะ ใจนี่เป็นสมุทัยตัวใหญ่เลยเป็นอวิชชา ฉันจะต้องระวังใจ นะครับมันเกิดดับดับเกิดเมื่อไหร่ใครไม่รู้ ก็ต้องระวังอย่าไปแตะไปต้องอย่าไปจับไปจ้องอย่าไปตั้ง อย่าไปเอาอย่าไปยึดอย่าไปอยากอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราของเราในตัวของเราในใจนะครับต้องปล่อยวาง เพราะใจมันเกิดก็ทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดับก็ยังเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เลยนะครับมันตั้งอยู่ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นเราต้องระวังใจที่มัน เกิดก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตั้งอยู่ก็เป็นเหตุดับไปก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือว่าไม่เกิดก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ตั้งอยู่ก็เป็นเหตุทุกข์ไม่ดับไปก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีก ฉันจะต้องระวังใจนะครับอย่าได้ไป ยึดติดยึดถือยึดมั่นอย่าไปสะดุดอย่าไปจับจองต้องตั้ง อย่าไปใส่ใจสนใจอย่าไปยึดติดยึดถือยึดมั่น ว่าเป็นใจเขาใจเราของเราของเขาของเราเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเดือดร้อน นะครับมันจะวุ่นวาย เดี๋ยวมันฟุ้งซ่านมันจะเครียดมันจะทุกข์ ทุกข์ ด้วยตัวเองทุกข์ด้วยคนอื่นก็เพราะเราไป สำคัญไปกำหนดใจไปเจริญใจไปชอบใจไปพอใจหรือไปตามใจนะครับ มันก็เอาแต่คิดไปพูดพยายามแล้วตั้งใจเพียรตั้งใจไปเรื่อย ซึ่งใจนี่มัน เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างรุนแรงอย่างมาก ฉันจะต้องระวังใจรู้เท่าทันใจ นะครับไม่ประมาทใจ ทุกดวงทุกขณะ ที่เกิดขึ้น นะครับอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอก ต้องระวังใจในการมันรู้มันเห็นมันเข้าใจมันสัมผัสสัมพันธ์มันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง อดีตปัจจุบันอนาคตมันมั่วไปหมด ฉันจะต้องระวังใจ ไม่ประมาทใจ นะครับระวังใจ เพราะถ้าไม่ระวังนี่มันเดี๋ยวดีใจเกินเสียใจเกิน มันก็จะเผาไหม้นะให้เร่าร้อนให้เดือดร้อน นะครับให้ เกิดแก่เจ็บตายให้โศกเศร้าคร่ำครวญเป็นลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจ นะครับให้ เป็นทุจริตให้เกิดนิวรณ์เสียสติเสียสมาธิหมดปัญญาให้หลอกให้หลอนนะให้ล่อให้ลวงตัวเองและผู้อื่น ฉันจะต้องระวังใจดีๆนะครับ ระวังใจรู้เท่าทันใจ นะครับไม่ไปหลง เชื่อใจ นะครับไม่ว่าใจใคร เพราะว่ามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หมด ครับฉะนั้นเราก็ต้องระวังใจ อย่าไปเอาใจ อย่าไปยึดถือยึดมั่นเพราะใจการรู้เท่าทันว่ามันเกิดดับมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน นะครับไม่ใช่เป็นเราของเราตัวของเรา นะครับก็ปล่อยวางไปไม่ไปอะไรกับอะไรกับใจ ทุกดวงเนี่ยฉันต้องระวังใจ เมื่อระวังใจแล้วมันก็เลยไม่ต้องทุกข์นะครับระวัง ระวัง นะครับระวังยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็แค่ทำให้ เจ็บตายแต่ว่าใจนี่มันทำให้ทรมานนะครับมันมีอาการต่างๆถ้าเราไปตามมัน มันเหงาใจมันเบื่อมันเซ็งมันทุกข์มันทรมานคือใจหมดเลยฉันต้องระวังใจใจเกิดขึ้นก็ไม่ต้องไปอะไรอะไรอย่าไปเชื่อมันนะครับต้องระวังรู้เท่าทันใจ อาการร้อยแปดพันห้าที่มันเกิดขึ้นต้องระวัง อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราของเราตัวของเราเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่มีตัวตนมันไม่เที่ยงทุกข์ ต้องระวังใจใจไม่ใช่ของเรานะครับจึงจะปล่อยวาง ไม่กังวลไม่ยึดถือใจนะครับระวังใจ นะครับให้ปล่อยวางใจมันเกิดดับใจไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรานะครับอย่าไป เห็นว่ามันมีตัวมีตนหรือว่ามันเป็นจริงเป็นจังนะครับเป็นเป็นมายา ต้องระวังใจ ด้วยกัน ทุกท่านทุกคนนะครับระวังใจดีๆอย่าประมาท